อย่างทาง ฟิลิปปินส์
ค่ะ
เริ่มอยากจะส่งนักศึกษา
มาฝึกงานเหรอคะ
มาฝึกงาน
อืม
นี่แหละครับที่เขาอยากมาเรียนรู้ การต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบไทยเป็นอย่างไร
ค่ะ
เราก็สามารถเราก็รับเขามาแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันทางด้านภาษา
อืมเพราะทางฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษเขาค่อนข้างถือว่าดีมากเลยเพราะว่าประเทศเขาใช้ภาษาอังกฤษ
นะครับ ถือว่าครับ ครับ
นะคะ ถือว่าเขาก็จะมาเป็นอาจารย์ภาษาอังกฤษให้กับเราแล้วเราก็เป็นอาจารย์ในด้านของการต้อนรับให้กับเขาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ เราแลกเปลี่ยนกันครับ
อืม แล้วอย่างนี้ค่ะพอเปิดประตูอาเซียนขึ้นมาแล้วอะค่ะ ถ้าทักษะภาษาของเรา ยังพัฒนาได้ไม่เท่าขนาดที่ถือว่าสามารถสื่อสารได้อย่างดีเนี่ยผลกระทบที่ตามมาจะมีอะไรบ้างไหมคะ
ผมว่าในระดับ ผู้จัดการนะครับ
อืม
ภาษาเขายังสามารถเขาไปสื่อได้สบายๆเลย
ได้แล้ว ค่ะ
ทีนี้ มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เรา เป็นห่วงเรื่องภาษาเนี่ย โชคดีที่ว่าเพชรบุรีโดยเฉพาะในชะอำ ในช่วงเดือนพฤศจิกาไปจนถึงเดือนมีนาเนี่ย
ค่ะ
เรามีแขกต่างประเทศมาเต็มโรงแรมหมดเลยนะฮะพวกนี้เป็น
อืม
long stay
ค่ะ
พนักงานใช้สื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างสะดวกเป็นการฝึกไปในตัว
อืม
ตัวนี้ช่วยได้นะครับ
อืม
พอเข้าพ้นหน้าฝรั่งปุ๊บเราก็จัดคอร์สภาษาอังกฤษ ที่จะเอามาสอน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ ไม่น่าเป็นห่วง
อืม
ใน ปีกว่าที่เหลือเนี่ย เราพยายามจะ train อย่างหนักเรื่องภาษาอังกฤษ
อืมค่ะนอกจากภาษาอังกฤษแล้วภาษาอย่างอื่นเนี่ยจำเป็นมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ ภาษาอื่นภาษาอาเซียนเนี่ย ผมว่า ในภาษาพม่าถ้าเรารับแรงงานเข้ามาเนี่ย ผมว่า ใช้ภาษาอังกฤษง่ายๆเบื้องต้นเนี่ยได้ครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเรียนเลย ยกเว้นแต่
อืม
ทางด้านประมงเนี่ยเขา
เขาก็
นายจ้างเนี่ยต้องรู้ภาษาพม่า
ค่ะ
ภาษา กัมพูชา
อืม
ถ้าเป็นฝั่งอีสานฝั่งนี้เราใกล้ชิดกับพม่า ไม่น่าจะเป็นห่วงครับ
ค่ะ
ยังคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่สามารถสื่อได้
อืม นอกจากพม่าแล้วเรายังจะมีการเหมือนมีการประสานงานในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแรงงานกัน ในกับประเทศอื่นๆบ้างไหมคะในภาคธุรกิจโรงแรมอะค่ะ
เราคุยกับสมาคมโรงแรมไทยนะฮะ เราคิดว่า สิงคโปร์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาษาจีน เนี่ยต่อไป จะเป็นตลาดใหญ่ของเราทางโซนภาคนี้
อืม
สองอันเนี้ยที่เราคิดว่าน่าจะมีการแลกเปลี่ยน ส่วนพม่าเดี๋ยวนี้นะครับในระดับ ต้องยอมรับว่าภาษาอังกฤษในระดับราชการของพม่าเนี่ย เขาดีกว่าโทษทีฮะราชการของไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะการสื่อสาร มาเลเซีย ที่เรายังมองดูอยู่ว่าธุรกิจโรงแรมของเขาเนี่ย กับท่องเที่ยวของเขาเนี่ยยังพอที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้
อืม
เราเคยไปจัด Thai Food Festival ไม่ว่าจะที่สิงคโปร์หรือมาเล ตัวเนี้ยเป็นการที่จะให้ทางฝ่ายของเราเขาไปอยู่กับเขา
อืม
15 วันหรือเดือนหนึ่งในช่วงที่เขาในโรงแรมเขาทำ
ค่ะ
โปรโมชั่นทางด้านอาหารไทย
อืม
แลกเปลี่ยนกันครับกับโรงแรม ครับ
อืมก็จะเป็นในสายของการแลกเปลี่ยนมากกว่าแล้วจะมีโอกาสที่แบบว่าให้แรงงานของเขามาอยู่กับเราอย่างถาวรเลยหรือส่งของเราไปอยู่กับเขาอย่างนี้มีไหมคะ
แหม <laughs> ค่าจ้างของเราคง over budget นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเอามาเลเซียหรือสิงคโปร์มา แน่นอนที่สุด มันต้อง จ้างในระดับบริหารเท่านั้นเลย
อืม
ถ้าให้เขามาระดับปฏิบัติการเนี่ย คงสู้ค่าจ้างไม่ได้
อืมก็อาจจะเป็นในส่วนของนักศึกษาเพื่อมาแลกเปลี่ยนความรู้มากกว่า
ถ้านักศึกษาเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยในเพชรบุรีนะฮะ
อืม
เราทำแลกเปลี่ยนกันอยู่
ค่ะ
นะฮะ ที่ทำก็คือนักศึกษาจีน
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีรับมาแต่ละครั้งเนี่ย200
อืม
คน 300 คน ที่เขาเอามา เขาสอนภาษาจีนเราสอนภาษาไทยให้เขา
อืมแลกเปลี่ยนในเรื่องภาษาด้วย
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ค่ะพอเรียกว่า จะเปิดอาเซียนแล้วอีกไม่นาน แรงงานไทยทั้งคนที่อยู่ณปัจจุบันที่ถือว่าอยู่ในภาคธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวแล้วรวมไปถึงคนที่อาจจะก้าวเข้าสู่แรงงานในภาคธุรกิจโรงแรมแบบนี้จะต้องเตรียมตัวหรือปรับตัวยังไงบ้างคะ
ผมว่า ถ้าแรงงานไทยเราเนี่ย ขอให้ปรับเรื่องทักษะนะครับเรื่องทักษะในการทำงาน เพราะว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่า จะปรับตัวเข้าสู่ระดับสากลระดับอาเซียนได้เราไม่ต้องพูดถึงประเทศ อื่นเอาแค่สิงคโปร์มาเลบรูไน
ค่ะ
นะครับ อันเนี้ย เราต้องพยายาม สามารถที่จะเคลื่อนย้ายแรงงานไปทำงานกับเขาได้
อืม
นะครับ ส่วนประเทศอื่นเนี่ย ไม่ว่าเวียดนามกัมพูชาพม่า หรือแม้กระทั่งลาวนะครับ เราคงจะต้อง เรียนรู้วัฒนธรรมเขาบ้าง
ค่ะ
เพื่อดึงการท่องเที่ยวเข้ามา เพราะว่า
อืม
ประเทศที่ไปลงทุนในประเทศเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี
อืม
ญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าไปลงทุนในประเทศที่ กัมพูชาพม่าหรือแม้กระทั่งลาวเวียดนามเนี่ยเราสามารถ ให้เขามาเที่ยวที่เมืองไทยเราได้
อืม
อันเนี้ยเป็นตลาดที่เราพยายามดูเขาเรียกว่ากลุ่ม SFAC ที่ทำงานในประเทศ
ค่ะ
มาลงทุนในประเทศนั้นๆ
อืม
ของเราก็ มีนิคมอุตสาหกรรมอย่างญี่ปุ่นที่มาทำงานเนี่ยที่นิคมอุตสาหกรรมอยุธยาเนี่ย บางทีก็มาตีกอล์ฟที่นี่เราสามารถที่จะทำ
ค่ะ
marketing ให้เขามาเที่ยวได้
อืม ดึงดูดได้หมดเลย
ดึงดูดให้มาเที่ยวครับ
อืมค่ะ ในฐานะนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะมองการเปิดประตูอาเซียนในภาคของการท่องเที่ยวในย่าน ตะวันตกตรงนี้ยังไงบ้างอะไว้ยังไงบ้างคะ
ผมว่าเราเชื่อมโยงกับพม่าครับ
อืม
นะครับไม่ว่ากับกาญจนบุรีหรือว่าประจวบ ที่ประจวบด่านสิงขร ที่กาญจนบุรีคือที่สังขบุรีที่จะเชื่อมกับทวาย
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นว่ากลุ่มนักธุรกิจทั้งทวาย ทั้งมะลิ แล้วก็ที่เกาะสองละนอง
ค่ะ
นะครับ เขาสนใจที่จะมาเที่ยวที่เพชรบุรี
อืม
นะครับ แล้วก็เขาให้เรา ให้เตรียมจัดโปรแกรมทัวร์ให้เขา2 คืน 3 วัน
ค่ะ
นะครับอันนี้สำหรับ คนที่มีสตังค์เป็นพม่าจริงๆเลยที่เขามีสตังค์
ค่ะ
มีประธานหอการค้าทวายนะครับ เขาเอาลูกชายเขามาเรียนที่ ABAC กรุงเทพนะครับจะจบแล้วผมได้คุยกับเขา เขาพูดภาษาไทยคล่องเลย
อืม
นะครับแล้วก็เขาบอกว่า คนพม่าเนี่ยที่มีสตังค์เนี่ยยังอยากจะมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
นะครับส่วนแรงงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ สินค้าร้านโชห่วยต่างๆเนี่ยเขาก็มาซื้อสินค้า ของฝั่งชายแดนไทยไปขาย
อืม ค่ะ
นะครับ ก็น่าจะพม่าเนี่ยเป็นจุดที่เราจะเปิด เริ่มต้นสำหรับเพชรบุรีนะฮะ เราวางแผนที่จะไปเยือนพม่า ภายใน ต้นปีหน้า
อืม
นะครับเพื่อที่จะไปเซ็น MOU ทำคอนแทคร่วมกันว่า จะเอานักท่องเที่ยวแต่ละฝั่งไปเที่ยวกันได้อย่างไร นะครับ
อืม
แต่พม่าเนี่ยจะมาก่อน พม่าจะมาเที่ยวกับเราก่อนเท่าที่สัมผัสจากการเจรจาธุรกิจการค้ากับเขา2
ค่ะ อืม
ครั้งนะครับที่เพชรบุรีแล้วก็ที่ประจวบ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าภาคแรงงานของเราของไทยเองเนี่ยก็พร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวที่จะ
ครับ
เข้ามาท่องเที่ยวเองหรือว่าจะเข้ามาร่วมทุนในการทำธุรกิจอื่นๆด้วย
ครับ
รวมทั้งแรงงานในต่างประเทศเองด้วยก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่มาในประเทศไทยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
และแน่นอนว่าตามกฎหมายแรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่เป็นคนไทยหรือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่มาจากต่างประเทศก็จะต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคมค่ะอันนี้เราต้องมีการทำความเข้าใจกับลูกจ้างเรามากน้อยขนาดไหนคะสำหรับการเข้าสู่ระบบประกันสังคม
ครับ พนักงานโรงแรมเนี่ยใกล้ชิดกับประกันสังคมจังหวัดมากเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเจ็บป่วย ประสบอุบัติเหตุอย่างยกตัวอย่างเพชรบุรีโดยเฉพาะชะอำ หรือเสียชีวิตหรือแม้กระทั่ง เกษียณนะครับ
ค่ะ
มีหลายรายที่เกษียณเขาก็ได้เงินจากประกันสังคมเป็นก้อน
ค่ะ
นอกจากสถานประกอบการจากโรงแรมนะครับ ยังได้ประกันสังคม
อืม อืม
อย่างของผม มีคือโรงแรมเนี่ยเวลา เกษียณอายุเนี่ยเกษียณตอนอายุ55 นะครับ
ค่ะ
เขาจะไปเคลมไอ้เงินเกษียณอายุตลอดเวลาที่เขาทำงานเนี่ยจากประกันสังคมก่อน
อืม
ส่วนของโรงแรมก็ให้แต่โรงแรมก็ยังทำสัญญาจ้างเขา
ค่ะ
ต่อ2 ปีต่อครั้ง2
ค่ะ
ปีต่อครั้งอยู่ นะ
อืม
ฮะเรายังทำสัญญา
อืม
ว่าจ้างเขาอยู่เพราะว่าเราถือว่าเขาสามารถทำงานได้ถึง60
ค่ะ
ปี
อืม
แต่ช่วง55ที่เขาเกษียณเนี่ยเขาทำงานตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเขาส่งประกันสังคมเขาได้เงินเป็นก้อนเป็นแสนเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ต่ำกว่าแสนนะฮะ
อืม
ที่ทำงานมานานนะครับ แล้วก็ผมมีเมื่อเดือนที่แล้วพนักงานที่ทำงานกับผมมา17 ปี เสียชีวิต
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เขาทำงาน17 ปีเนี่ยเขาได้เงินประกันสังคมมา
ค่ะ
เราก็มอบให้ ลูกของเขา นะครับแล้วยังมีเงินที่ ทำงานที่ นับจากที่ทำมาก่อนเกษียณเนี่ยก็ยังได้อีกก้อนหนึ่ง
ค่ะ
เราได้ทั้งค่า ฌาปนกิจศพค่าช่วย
ค่ะ
ทำงานทำบุญ
ค่าช่วยทำศพค่ะ
ตอนเสียชีวิตทำศพนะฮะและได้เงินประกันสังคม
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เขามาแล้วก็เป็นเงิน
เป็นเงินบำนาญ
ก่อนที่จะถึงเกษียณอายุ
ค่ะ
ได้มา
อืม
ตอนนี้ เราก็ดูแลลูกของพนักงานให้เขาเรียน
ค่ะ
ในด้านการโรงแรม นะฮะ
อืม
ก็อาศัย ของประกันสังคมนะฮะ
เรียกได้ว่าสำนักงานประกันสังคมนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมกับทุกภาคธุรกิจจริงๆแม้แต่ภาคธุรกิจโรงแรมเองในตอนนี้ก็ทุกคนเข้าสู่สิทธิประโยชน์ของประกันสังคมนะคะแล้วก็แน่นอนว่าจะได้รับสิทธิ์ดีๆเหล่านี้ที่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้ประกันตนส่งไปเนี่ยมีประโยชน์กลับมาสู่ทุกท่านแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวด้วยแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณวสันต์กิติกุลนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีมากนะคะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
รายการสถานีประกันสังคมยังไม่จบนะคะพักกันก่อนสักครู่ติดตามช่วงหน้าต่อค่ะ